ครับสวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทั้งหลายครับ
อายดอกมันกาย คนงามของน้องนี่นา
มื้อนี้วันที่ยี่สิบสอง
คนงาม
พฤษภาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับมื้อนี้ตัวผมทนงชัยท่านหัวศักดิ์เดินทางมาบ้านเพียปูนะครับวัดหลวงปู่กูแก้วนะครับเนาะบ้านเพียปูเทศบาลไชยวานอำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีนะครับ ซึ่งเป็นงานประจำปีของ
สายเอ้ยปูเป็นทางนอกเรือ
งานสงฆ์หลวงปู่กูแก้วนะครับเนาะ
แป น้องอีสานนอบ่ให้ลูกคน
พระผู้บ้านผู้เมียง
หน้าตาสินนอแม่นกี่คนนำมาลองออกโฆษณา
หลวงปู่ผู้บ้านผู้เมียงอำเภอไชยวานนะครับ อำเภอไชยวานเขามีหลวงปู่กูแก้วแล้วก็ปู่ค่ำปู่กำโอ้ปู่ค่ำปู่ดำ
คนงามของน้องนี่นา คนงาม
ปู่ค่ำนี่อยู่ <coughs> อยู่หน้าปู่ปู่ดำอยู่สงวยเลยครับวันนี้ปู่กูแก้ว เป็นงานบวงสรวง นางฟ้อนกำลังฟ้อนงามๆเลยพี่น้อง พี่น้องเบิ่งเบิ่งการฟ้อน หลวงปู่หลวงปู่กูแก้วเพิ่นฟ้อนบวงสรวงงาม
สายเอ้ยพี่ถ้าเท่านอยามเท่าเบาในเถียงนานั้นบ่มีวาดแม่สิฟาดนอแม่นไม่คอนแม่สิย้อนนอแม่นไม่แส
มื้อนี้ตัวผมทรงใส่ ถ่ายวิดีโอแล้วอัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับความงามของเพียปูอำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรธานีครับพี่น้อง ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
ตีน้องนั่นแต่ผู้เดียวนั่นแต่ผู้เดียวนั่นแต่ผู้เดียวคนงามของน้องนี่นา
เป็นฟ้อนงามๆตลอดสาว ฟ้อนนางฟ้อนกับฟ้อนทั้งเวทีประเทศฟ้อนฟ้อนมั่ว
คนงาม
ฟ้อนฟ้อนงาม สืบสานวัฒนธรรมประเพณีบุญสงฆ์กูนะครับ องค์การบริหารส่วน จังหวัดอุดรธานีนะครับเทศบาลตำบลไชยวานและสภาวัฒนธรรม อำเภอไชยวาน
สายเอ้ยคนจบจบนอแม่นจังอายงามงามนอแม่นจังเจ้าสร้างบ่ไปนอแม่นกินเขา
นี่ครับ ร่วมกันนะครับ
หัวมองนอเจ้านำไก่คนขี้ลายนอแม่นจังน้องกินเขาดอกแม่นบายป่าเด้ออายพี่คนงามนี่นา คนงาม สายเอ้ยไปบ่เมื่อนอแม่นนำนองเมื่อนำนอแม่นน้องบ่ค่ารถน้องบ่ให้เสียค่าเฮือน้องบ่ให้จ้างน้องสิตายนอแม่นเป็นสร้างเอละวันมาให้อายขี่ตายเป็นรถกะละแม่นแท็กซี่คนอายดอกแม่นขี่เมื่อเด้ออายพี่คนงามนี่นา คนงาม ชายเอ้ยย่านบ่จริงนอแม่นจังเว้าสีชมพูนอเจ้าจังว่าย่านคือตอกนอแม่นมัดกาดำหน้าเลี้ยวนั่นเหยียบใส่ต้มนั่นเหยียบใส่ต้ม นั่นเย็บใส่ตมคนงามของน้องนี่นา คนงาม บัดนี้ขอสมพรนอแม่นไปให้ห้องเจ้าไทยนอทุกทุกทานสุขสลานอทุกทวนนาลาสดชื่นทุกคืนทุกวันทุกคืนทุกวันทุกคืนทุกวันคนงามของน้องนี่นา น้องขอลาแล้ว
ครับสวยงามมากครับพี่น้อง
ครับเสียงปรบมือดังให้กับการแสดงชุดสุดท้ายในวันนี้ครับ
ตบมือครับ ครับ ครับชุดสุดท้ายครับพี่น้อง
จากโรงเรียนชัยวานวิทยาครับสวยสด
ครับจากโรงเรียนไชยวานวิทยานะครับพี่น้องเออฟ้อนงามพี่น้อง
งดงามมากเลยทีเดียวครับ โอกาสนี้กล่าวเรียนเชิญท่าน รองประธานคณะกรรมการจัดงานประเพณีบุญสงฆ์กู่
ครับ ถือว่าผู้ขาจะไปลงคลิปไปเบิ่งพี่น้องงานสงกู
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับท่านผู้ใหญ่นครสิงหัน
บุญสงกูประจำปี
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เก้านะครับได้ให้เกียรติ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
มอบรางวัลน้ำใจให้กับนักแสดงครับผม
วันที่สิบเก้ายี่สิบสองพฤษภาคม
ขอบคุณทีมงานจากโรงเรียนชัยวานวิทยา
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ
ขอบคุณคณะผู้บริหาร
งานสืบสานวัฒนธรรม
จากโรงเรียนต่างๆนะครับขอบคุณท่านหัวหน้าส่วนราชการ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีและเทศบาล
ขอบคุณท่านผู้นำชุมชนทุกท่าน
ตำบลไชยวานและ สภา
ทุกชุมชนนะครับ
วัฒนธรรมอำเภอไชยวานนะครับพี่น้อง
ที่ได้ส่งรายการเข้าร่วมสนับสนุน
ครับคลิปนี้กับผู้ข่าวที่ขอลาเดินทางต่อครับพี่น้อง
งานประเพณีในวันนี้
สวัสดีคร
ในนามของคณะกรรมัการก็ขอกราบ
บ